วาดเอาไว้ในทุกทุกสิ่ง แต่ชีวิตจริงลูกก็ปลุกให้ตื่น ตื่นมาสภาพก็หูกระตงขนาดนี้ก็ เธอก็อย่าฟ้าบอกว่าฉันไม่สวยสิ ให้ฉันไปอาบน้ำสระผมก่อนไป เริ่ม แค่ออกแดดทุกวันก็แสงแดดทำลายเส้นผมอย่างหนักหน่วงมากๆเลยนะคะ แต่เราก็ไม่ไหวหวั่นนะคะ เพราะเราใช้เซรั่มตัวนี้นะคะเมรินนะคะ Silky Serum เป็นเซรั่มบำรุงผมที่ตาตึงใจมาก จากผมที่แห้งเสียมากๆ ตอนนี้ผมก็คือสลวยสวยมีน้ำหนักสุด อย่าคิดว่าตัวเองไม่สวยนะคะ ลองลุกขึ้นมาอาบน้ำสระผมก่อนนะจ๊ะ แล้วก็บำรุงด้วย Meilin Hair Silky นะคะ เซรั่มตัวนี้นะคะเขามี 2 สูตร สูตรแรกสำหรับคนที่ทำสีนะคะ ช่วยทำให้สีผมติดนาน แล้วก็ช่วยทำให้ผมไม่เสียนะคะ หอมมาก แล้วก็สูตรที่ 2 นะคะ ช่วยให้ผมมีน้ำหนักบำรุงผมให้มีน้ำหนักดูผมฉันก็คือที่เสียเสียมากๆนะคะ ตอนนี้ก็สยายได้เลยนะคะ ใครสนใจทิ้งพิกัดไว้ให้เนาะ เอ้ยไหนนี่